สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ ห้องเรียนวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าในวันนี้ค่ะ เรามาดูวรรณคดีวรรณกรรมเรื่องแรกของเทอมนี้เลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งค่ะ บทละครนอกเรื่องสังทองต้อนกำเนิดพระสังค่ะ นะคะ หัวข้อที่เด็กๆจะได้เรียนนะคะในวันนี้นะคะจะเป็นพระราชประวัติค่ะของผู้ประพันธ์นะคะ บทนำเรื่องค่ะ เนื้อเรื่องย่อก่อนถึงตอนกำเนิดพระสังค่ะ บทละครนอกเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังค่ะ คำศัพท์น่ารู้ ถ้อยคำสำนวน คุณค่าและข้อคิดที่ได้จากเรื่องค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ พระราชประวัตินะคะ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยค่ะ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สองแห่งราชวงศ์จักรี เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และสมเด็จพระอมรินทรามาตย์บรมราชินี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ค่ะ พระนามเดิมว่าฉิม พระองค์ทรงเชี่ยวชาญในทางอักษรศาสตร์ จึงทรงสนับสนุนการกวีเป็นพิเศษ พระองค์ทรงเป็นกวีที่มีพระราชนิพนธ์หลายเรื่อง เช่น บทละครในเรื่องอีเหนา และรามเกียรติ์ บทละครนอกเรื่องชัยเชษฐ์ ทาวี ไกรทอง สังทอง และมณีพิชัย เสด็จสวรรคตเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ทรงยกย่องว่าพระองค์เป็นกวีสำคัญของโลกของโลกเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ค่ะ บทนำเรื่องค่ะ บทละครนอกเรื่องสังทองเดิมเป็นนิทานที่อยู่ในปัญญาชาดกหรืออ่านว่าปัญญาสชาดกค่ะ ซึ่งมีชาดกทั้งหมด ห้าสิบ เรื่อง ที่แต่งพรรณนาการเกิดเพื่อสร้างบารมีของพระโพธิสัตว์ก่อนที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า และนำมาแต่งเป็นบทละครเพื่อใช้เล่นละครนอกตั้งแต่สมัยอยุธยา ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงพระราชนิพนธ์บทละครเรื่องสังทองขึ้นใหม่เพื่อใช้เล่นละครนอกของหลวงค่ะ เนื้อเรื่องย่อนะคะ ก่อนที่จะถึงตอนที่เด็กๆจะได้เรียน มีเนื้อเรื่องดังต่อไปนี้ค่ะ ท้าวยศวิมลเป็นกษัตริย์ครองเมืองยศวิมลค่ะ มีพระมเหสีสองพระองค์ หรือพูดง่ายๆว่าท้าวยศวิมลมีภรรยาสองคนนั่นเองค่ะ ชื่อว่านางจันเทวีและนางจันทาเทวีค่ะ แต่ไม่มีพระโอรส พระองค์จึงบำเพ็ญศีล บนบานเทพไทยเพื่อขอพระโอรส หลังจากนั้นไม่นานค่ะ ทรงพระสุบินหรือฝันนั่นเองค่ะนะคะ พอฝัน ถ้าเป็นกษัตริย์นะคะ ถ้าฝันก็จะให้โหรหลวงค่ะทำนายว่าจะเกิดเหตุอะไรขึ้นนั่นเองค่ะนะทรงพระสุบินว่าพระองค์ฉวยพระอาทิตย์ไว้ในพระหัตถ์ขวา ส่วนพระหัตถ์ซ้ายขวาได้ดาว โหรจึงทำนายว่าพระมเหสีทั้งสองพระองค์จะทรงมีครรภ์หรือ ทรงตั้งครรภ์นั่นเองค่ะ พระนางจันเทวีพระมเหสีฝ่ายขวา จะให้กำเนิดพระโอรสผู้มีบุญญาธิการ ส่วนนางจันทาเทวีพระมเหสีฝ่ายซ้ายจะให้กำเนิดพระธิดาค่ะ ต่อมานางจันเทวีประสูติพระโอรส แต่เป็นหอยสังค่ะ ประสูติก็คือ คลอดพระโอรสออกมานะคะ แต่คลอดออกมาเป็นหอยสังค่ะ เหตุเนื่องมาจากนางจันเทวีเนี่ยมีกรรมเก่าค่ะนะคะ นางจันทาเทวี นะคะ ซึ่งจะได้ คลอดพระธิดาค่ะ มีความอิจฉาริษยาค่ะ จึง ติดสินบนโหรค่ะ ใส่ร้ายค่ะ ให้โหรค่ะทำนายว่าเป็นกาลกินีต่อบ้านเมือง ท้าวยศวิมล หลงเชื่อจึงขับไล่นางจันเทวีและหอยสังออกจากเมืองไปนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะให้เด็กๆดูคลิปวิดีโอที่ครูตองส่งให้ด้วยนะคะ มันจะเป็นเนื้อเรื่องเรื่องราวฉบับเต็ม ในตอนกำเนิดพระสังนั่นเองค่ะ แต่ในคลิปนี้ครูตองจะอธิบายชิ้นงานที่เด็กๆจะต้องทำในแบบฝึกหัดนะคะ บทละครนอกเรื่องสังทอง ตอนกำเนิดพระสังค่ะ นะคะ ว่าพางยกเอาลูกน้อย น้ำเนตรหยดย้อยดังฝอยฝน ร้องทูลพระองค์ทรงสกล น้องคนมีกรรมจะขอลา ดูรูปจำร่างเสียยังแล้ว พระแก้วจะไม่ให้เห็นหน้า จะไม่คืนคงอย่าสงกา มิได้รองฝ่าพระบาทไป เนื้อความตอนนี้ค่ะ นางจันเทวีล่ำลาค่ะ ท้าวยศวิมลค่ะ โดย มองผ่านม่านไปค่ะ ท้าวยศวิมลนะคะ ไม่ได้หันมาเหลียวแลเลยแม้แต่น้อยค่ะ ตอนนี้เป็นเนื้อความที่เศร้ามากเลยนะคะ นะคะ อุ้มลูกน้อยค่ะ แล้วบอกลานะคะ สิ่งใดเมียได้พลาดพลั้ง แต่หลังให้ขัดอัจฉาใส นะ สิ่งใดที่ข้าได้ล่วงเกินไป นะคะ ทำให้ขุ่นข้องหมองใจ เมียขอสมาอาภัยนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ อย่าได้จองเวรจองกรรมกันเลย ให้พ่ออยู่ยืนได้หมื่นปี ขออวยพรให้นะคะ ท้าวยศวิมลนั้นมีอายุยืนหมื่นปีนะคะ โรคาโรคภัยอย่าได้เบียดเบียนเลย นะคะ ไม่เยี่ยมม่านทองดูน้องเลย ทำเฉยเสียได้ไม่นำพา หมายความว่าไม่หันมามองผ่านม่านเลยแม้แต่น้อยนะคะ ไม่รู้สึกรู้สาอะไรกันเลย นิ่งได้ให้เขามาสั่งเสีย ตัดเมียเสียได้ไม่ดูหน้า ว่าแล้วนางแก้วบังคมลา สาวใช้ซ้ายขวาก็ตามไปนะคะ นั่นคือบทกลอนก่อนที่จะล่ำลาไป สรุปแล้วเนื้อเรื่องบทละครนอก นะคะ ได้สรุปไว้ว่า นางจันเทวีและพระสังถูกขับไล่ออกจากเมือง จึงไปขออาศัยอยู่กับตายายในป่า นางต้องหาของป่าขายเพื่อเลี้ยงชีวิต จนเวลาผ่านไปห้าปี เทวดาจึงดลบันดาลให้ไก่ป่ามากินข้าวที่นางตากไว้ เพื่อให้พระสังยอมออกจากหอยสัง เมื่อนางรู้ว่าหอยสังเป็นคนก็ทุบเปลือกหอยแตก ตายายเห็นพระสังต่างก็ปลื้มปิติค่ะ นะคะ นั่นคือเรื่องย่อนะคะ เด็กๆอย่าลืมดูคลิปวิดีโอฉบับเต็มด้วยนะคะ ทีนี้มาดูคำศัพท์น่ารู้ค่ะ เด็กๆจะได้ทำ แบบฝึกหัดท้ายบทได้นะคะ กันดาร กันดารหมายถึงอะไร กำดัด หมายถึงอะไรนะคะ ให้เด็กๆดูคลิปเลยนะคะ จัง คำว่ากันดาร กำดัด กินนอน กูล เกษมสาร คลาลัยค่ะ ให้แคปหน้าจอนี้ไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม แคปค่ะ ต่อไป หนึ่ง สอง สาม แคปค่ะ เพื่อจะได้ไปตอบแบบฝึกหัดได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม แคปหน้าจอไว้ค่ะ ขออนุญาตไม่อ่านให้นะคะ เนื่องจากเนื้อความมันยาวมาก คำว่าพิโลม ม้วยมอน มี่ เยาวมาน รัน ร่ำไร เรี่ยราย สกล สงกา สาแรก อ้างขนาง อาจินค่ะ ทีนี้เด็กๆมาดูถ้อยคำสำนวนค่ะ การเข้าใจความหมายของถ้อยคำสำนวนในการอ่านวรรณคดีต่างๆจะทำให้เข้าใจเรื่องราวได้ละเอียดชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ตัวอย่างเช่น เสนีที่ได้กินสินบนขัดสนด้วยคนเขามากมาย จะฆ่าเทวีก็ไม่ได้ มารยาว่าไปดังใจหมาย ไหนๆไม่พ้นเป็นคนตาย จะลองดาบกลายเล่มนี้ดู เพื่อนกันฉุด ยุดไว้ ผิดไปไม่ได้อย่าจูลู่อย่าจู่ลู่ ตามกรรมตามเวรนางชมตรูจู่ลู่จะพากันวุ่นวาย หมายความว่า ทหารที่รับสินบนมาเพื่อที่จะฆ่านางจันเทวีไม่สามารถทำการได้สำเร็จเนื่องจากมีผู้คนอยู่ด้วยมากมาย จึงแซงพูดจาดูถูกและใช้ดาบจะฟันนาง แต่เพื่อนทหารช่วยกันห้ามปราม ไม่ให้ทำเกินเหตุเนื่องจากเกรงว่าจะทำให้เดือดร้อนกันภายหลัง ต่อมาค่ะ เมื่อนั้นพระกุมารเยี่ยมหอยแลหา ไม่แจ้ง ว่าองค์พระมารดา แฝงฝาคอยอยู่ไม่รู้กาย สงัดเงียบผู้คนไม่พูดจา เล็ดลอดออกมาแล้วผันผาย นั่งที่นอกชานสำราญกาย เก็บกวาดทรายเล่นไม่รู้ตัวค่ะ อันนี้เป็นตอนที่พระสังออกมาจากหอยสังนะคะ แล้ว มารดาแอบดูอยู่ค่ะ ฝ่ายพระสังโผล่หน้าออกมาจากหอยสังชะโงกเหลียวมองดูรอบๆ โดยหารู้ไม่ว่านางจันเทวีแอบซุ่มคอยดูอยู่ ครั้นเห็นเงียบสงัดไม่ได้ยินเสียงพูดคุยกัน จึงออกมาจากหอยสังเดินไปเก็บกวาดทรายมานั่งเล่นอยู่ที่นอกชานเรือนอย่างสบายใจ ทีนี้เด็กๆแคปตรงนี้ไว้เลยนะคะ เพราะว่า นะคะ คุณครูนะคะ เอ่อ คุณครูจะให้ เด็กๆทำในแบบฝึกหัดนะคะ มีสัมผัสคุณค่าด้านวรรณศิลป์นะคะ แคปไว้เลยนะคะ มีสัมผัส สัมผัสในเกือบทุกวรรคทำให้จังหวะการอ่านกลอนไพเราะยิ่งขึ้นนะคะ เห็นได้จากคำประพันธ์ค่ะ สวมกอด สวมบาท สวมสอดกอดบาทพระมารดาซบเกศาพางทางร้องไห้นะคะ เป็นคุณค่าด้านวรรณศิลป์นะคะ แคปหน้านี้ไว้นะคะ สวมสอดกอดบาทพระมารดาซบเกศาพางทางร้องไห้นะคะ ต่อมาค่ะ คุณค่าด้านปัญญาค่ะ แคปไว้เลยค่ะ การฟังสิ่งใดควรใช้ปัญญาและเหตุผลในการไตร่ตรอง ไม่ควรใช้อารมณ์ เห็นได้จากคำประพันธ์ ไม่เยี่ยมม่านทองดูน้องเลย ทำเฉยเสียได้ไม่นำพา นิ่งได้ให้เขามาสั่งเสีย ตัดเมียเสียได้ไม่ดูหน้าค่ะ คุณค่าด้านอารมณ์นะคะ แคปไว้ค่ะ อ่านแล้วเกิดความสงสารเศร้าใจ เห็นได้จากคำประพันธ์ คำประพันธ์นี้นะคะ แคปไว้นะคะ ว่าพางยกเอาลูกน้อยน้ำเนตรหยดย้อยดังฝอยฝนค่ะ ต่อมาค่ะ อันนี้สำคัญเลยจะต้องเอาไปตอบในแบบฝึกหัดนะคะ ข้อคิดที่ได้รับจากเรื่องค่ะ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้คือ ลูกสามารถแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ได้ตั้งแต่ยังเป็นเด็กค่ะ นำไปใช้ในชีวิตจริงได้คือ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านที่ทำได้ เช่น ทำความสะอาดบ้าน และการบริการให้ความสะดวกในบ้าน หรือที่สำคัญที่สุด ตั้งใจเรียนนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ มาสรุปความรู้อันนี้ก็จะต้องเอาไปตอบเหมือนกันนะคะ แคปไว้เลยได้เลยค่ะ บทละครนอกเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสัง แสดงให้เห็นถึงความรักของแม่ที่มีต่อลูก ไม่ว่าลูกจะเกิดมาเป็นเช่นไร ก็ย่อมเป็นที่รักดั่งดวงใจของแม่เสมอ นอกจากนั้นยังแสดงถึงความกตัญญูกตเวทีของพระสัง ที่รู้จักช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของแม่ เท่าที่เด็กจะทำได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ลูกทุกคนควรประพฤติปฏิบัติตามค่ะ แบบฝึกทักษะค่ะมาทำแบบทดสอบเพื่อประเมินผลกันค่ะเด็กๆค่ะ สังทองเป็นละครที่เล่นมาตั้งแต่สมัยใด อันนี้จะอยู่หน้าหนึ่งร้อยหนึ่งนะคะ หรือแบบฝึกท้ายบทอะค่ะที่เป็นแบบเลือกตอบค่ะครูตองอาจจะจำหน้าผิดก็ได้ดูไปพร้อมกันเลยนะคะ ข้อสองค่ะ ข้อสามค่ะ ข้อสี่ค่ะ ข้อห้าค่ะ ข้อหก ข้อเจ็ด ข้อแปด ข้อเก้า ข้อสิบค่ะ มาดูเฉลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง สังทองเป็นละครที่เล่นกันมาตั้งแต่สมัย อยุธยานะคะ ข้อสองค่ะ กษัตริย์องค์ใดทรงพระราชนิพนธ์บทละครนอกเรื่องสังทองขึ้นใหม่ ตอบสองนะคะ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยค่ะ ข้อสามค่ะ เพราะเหตุใดนางจันเทวีจึงคลอดลูกเป็นหอยสัง เหตุเพราะกรรมเก่านะคะ ต่อไปข้อสี่ค่ะ พระสังออกมาจากหอยสังเพราะเหตุใด มาช่วยไล่ไก่ป่าที่มากินข้าวของพระมารดาค่ะ ข้อห้าค่ะ ข้อใดคือลักษณะนิสัยของพระสังในตอนนี้ ตอบหนึ่งนะคะ มีความกตัญญูค่ะ ข้อหก ข้อใดเรียงลำดับเหตุการณ์ได้ถูกต้องนะคะ ก็คือนางจันเทวีไปหาของป่า พระสังขับ พระสังไล่ไก่ป่าที่มากินข้าว พระสังหุงหาอาหารให้พระมารดา และก็นางจันเทวีรู้ความจริงเรื่องพระโอรสค่ะ ข้อเจ็ดค่ะ ข้อใดถูกต้องตามเนื้อเรื่องค่ะ นางจันเทวีเป็นผู้ทำลายหอยสังนะคะ ข้อแปดค่ะ เทพบุตรจุติมาบังเกิดกำเนิดผิดพ้นคนทั้งหลาย บุญญาธิการนั้นมากมาย จะล้ำเลิศเพลิดพรายเมื่อปลายมือ ถึงจะตกน้ำก็ไม่ไหล ตกในกองกูลไม่สูญชื่อ จะได้ผ่านเมืองเลื่องลือ อึ่งอื้อดินฟ้าบาดาลค่ะ บทประพันธ์ตอนนี้กล่าวว่า พระสังจะได้เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตค่ะ ข้อเก้าค่ะ บทละครนอกเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสัง ให้ข้อคิดเรื่องใดเด่นชัดที่สุดค่ะ ตอบสองนะคะ ความรักของแม่ที่มีต่อลูกค่ะ ข้อสิบค่ะ คำประพันธ์ใดเกิดคุณค่าทางอารมณ์ อธิบายคุณค่าทางอารมณ์เพิ่มเติมนะคะ คุณค่าด้านอารมณ์จะอ่านเมื่ออ่านแล้วค่ะ ให้ความรู้สึก ให้ความรู้สึก อาจจะตื่นเต้น อาจจะดีใจ อาจจะประหลาดใจ อาจจะเศร้าใจค่ะ ซึ่งคำตอบข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นอารมณ์เศร้านะคะ สวมสอดกอดบาทพระมารดาซบเกศาพลางทางร้องไห้ แม่ต่อยสังแตกแหลกไปร่ำไรเสียดายไม่ไหวคิดนะคะ เฉลยครบแล้วค่ะ เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้า เก้าสิบหก ถึงหน้า หนึ่งร้อยสอง กันเลยค่ะ หน้า เก้าสิบหก หน้านี้ให้เอา คำที่ครูตองอธิบายไปหน้านี้นะคะ ดูนะ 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 มาตอบนะคะ ลงใน ช่องว่างค่ะ ตอบกี่คำดี เอา ห้าคำแล้วกันนะคะ ตอบมาแค่ห้าคำพอ นะคะ คำศัพท์น่ารู้นั่นเองค่ะ ต่อไป หน้าต่อไปค่ะ ข้อที่สองใหญ่นะคะ ให้นักเรียนเลือกความหมายของคำที่กำหนด ไปเติมให้สัมพันธ์กับคำศัพท์ค่ะ คำที่กำหนดก็คือตัวหนังสือสีเข้มๆนะคะ แต่เขามีความหมายไว้ให้แล้วค่ะ นะคะ ทำเองนะคะ ข้อสามเช่นกันค่ะ สรุปเนื้อเรื่องค่ะ มันอยู่ใน คำอธิบายของครูไปแล้วนะคะ คงไม่ยากเกินไป ข้อสี่ค่ะ ครั้นค่ำตักน้ำตำข้าว ขันรุ่งเข้าเจ้าเข้าป่า เก็บผักเที่ยวหักฟืนมา กัลยาค้าขายได้เลี้ยงตัวค่ะ หมายความว่า นางจันเทวีมีลักษณะนิสัยเป็นคนขยัน หนักเอาเบาสู้ ไม่ท้อแท้ไม่อ่อนแอค่ะ ข้อสี่ค่ะ ถ้านักเรียนเป็นท้าวยศวิมลจะตัดสินใจขับไล่ นางจันเทวีและพระสังออกจากเมืองหรือไม่ ถ้าเป็นครูตองเป็นท้าวยศวิมลครูตองจะตอบว่าไม่ค่ะ เพราะอย่างไรนางจันเทวีและก็พระสังเป็นลูกของตนและภรรยาของตนอยู่แล้ว ควร เลี้ยงดู ไม่ควรหลงเชื่อโหรที่ทำนายแบบผิดๆแล้วขับไล่ลูกเมียออกจากเมืองค่ะ ข้อหกค่ะ ให้นักเรียนระบุความรู้ข้อคิดจากเรื่อง มีอยู่ใน คำอธิบายก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ข้อเจ็ด ให้นักเรียนบอกคุณค่าของบทละครนอกเรื่องสังทอง คุณค่าด้านอารมณ์ก็มีให้แล้ว คุณค่าด้านสังคมและวัฒนธรรมก็อาจจะเป็นเช่น การเดินทางนะคะ สมัยก่อนใช้เรือ คุณค่าด้านปัญญาค่ะ คุณค่าด้านวรรณศิลป์อธิบายไว้แล้ว ข้อแปดไม่ต้องทำนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับคลิปนี้ จบการนำเสนอเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังเรียบร้อยแล้ว เด็กๆอย่าลืมดูคลิปวิดีโอที่ครูตองส่งให้ ไปด้วยนะคะ จะได้ทำแบบฝึกหัดได้หากมีข้อสงสัยให้เด็กๆ inbox มาถามคุณครูได้เลยค่ะ เมื่อคุณครูได้คำถามแล้ว ครูตองจะตอบไปในกลุ่มอยู่แล้วนะคะ ให้เด็กๆทำงานด้วยความตั้งใจ ครูตองเข้าใจว่า เนื้องานมันค่อนข้างเยอะ ให้เราเรียนจันทร์ถึงศุกร์ถือเสมือนว่าเราเรียนห้องเรียนปกติเลยนะคะ ให้เวลากับการดูคลิปวิดีโอให้นานพอสมควร เราจะได้ทำแบบทดสอบท้ายบทได้ แล้วอย่าลืมอ่านหนังสือ ควบคู่ไปด้วยนะคะ เด็กๆจะได้ ทำข้อสอบได้ในอนาคตนะคะสำหรับเนื้อหาวันนี้ครูตองขอพอแค่นี้นะคะ ให้เด็กๆทำงานด้วยความตั้งใจครูตองขอเป็นกำลังใจให้ทั้งนักเรียนและผู้ปกครองนะคะ ทุกๆท่านเลย และขอขอบพระคุณนะคะ ผู้ปกครองด้วยนะคะที่ให้การดูแลนะคะ ในเรื่องของการเรียนออนไลน์ของบุตรหลานด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย